สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
RF One Piece Live นะคะอาทิตย์นี้เราจะมารีวิวโมเดลดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ
อืม อืมนี่ก็คือตอนแรกเรากะว่าเราจะมารีวิวกันที่บ้านแกะกล่องกันที่บ้านแต่คือแบบของมันเยอะมากแล้วพาเองก็คือยังไม่รู้ว่าจะเริ่มสะสมที่ตัวไหนดี
ค่ะ เอางี้
อืม
เราไปที่ร้านเลย
อืม
ร้านก็ทอยสะพานเหล็กเรานะคะ ไปดูที่ร้านกันเลยเพราะว่างานมันมีเยอะมากๆ
อืม
มีหลายแบบด้วยเลือกไม่ถูก อ่ะ ที่เอามานะคะตัวอย่างเลยตัวนี้เป็นงานเซก้างานตู้คีบนะคะ
อืม
น้องเนนี่น่ารักไหมั
เอออันนี้น่าร กน่ารักมาก
น่ารักมากเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นกียูนะคะ งานจับฉลาก
เออ
แล้วก็อันนี้เป็น ดับเบิลยู ซี เอฟ
อืม
แล้วก็ตัวนี้เป็น Q Pocket
เออคือน่ารักมากของห้องนี้
เรนโกคุแล้วก็อิโนสุเกะ
ใช่
น่ารักมากๆ
แสดงว่าที่ร้านเนี่ยจะต้องมีครบทุกแบบถูกไหม
ถูกต้องมีตั้งแต่ตัวแรกของลายเลย
โอ้ยันคอลเลกชันล่าสุดเลยปะ
ใช่ ตัวนี้ก็เป็นเซตใหม่เลย
อืมแสดงว่าถ้าใครได้มาดูไลฟ์ของเราอาทิตย์นี้นะคะก็จะได้ดูตั้งแต่แบบแรกยันคอลเลกชันล่าสุดเลยก็จะได้ตัดสินใจกันได้ว่าเราจะเริ่มเก็บสะสมตัวไหนดี
ค่ะ ใช
อื่ มยังไงเราก็มาไลฟ์ให้ดูนะคะในวันอาทิตย์นี้ ห้าถึงหกโมงในแอป
ค่ะ
LV Live นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ